สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเกม PS4 อ่ะไม่ได้มีไว้เล่นเกมอย่างเดียว มันสามารถทำอะไรตั้งหลายอย่าง เพราะตัวมันเองสามารถอ่านได้หลายคอนเทนต์ในการใช้งานเกือบทุกรูปแบบ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เครื่องเกม PS4 สามารถเล่นแผ่น Blu-ray ได้ DVD ได้ ยกเว้น CD ที่เล่นไม่ได้นะครับ และยังสามารถอ่านไฟล์จาก USB ได้อีกด้วย อ่านไฟล์หนัง ไฟล์เพลง แล้วก็ยังเข้าอินเทอร์เน็ตที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ได้ และก็ยังสามารถดาวน์โหลดแอปขึ้นมา support หรือติดตั้งบนตัวเครื่องได้อีกด้วย เราลองมาเล่นหนังจากแผ่น Blu-ray กันดูนะครับ เราใส่แผ่นแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็เลือกเล่นในการใช้งานของตัวแผ่นหนังที่เราเล่นจากตัวเครื่อง PS4 เห็นไหมครับว่าเล่นแผ่นได้ปกติ เดี๋ยวเรามาลองในเรื่องของตัว USB กันดูครับ แต่ USB เนี่ยมันไม่สามารถเล่นจากตัวมันเองได้เหมือนแผ่น Blu-ray หรือ DVD ที่เราใช้งาน เราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จากตัว PlayStation Store มาใช้งานครับ หลังจากที่เราเข้า PlayStation Store แล้ว เลื่อนขึ้นไปด้านบน ตรงช่องคำว่าค้นหา พิมพ์คำว่า Media Player หลังจากพิมพ์เสร็จแล้ว จะขึ้นแอปทางขวาของหน้าจอ ให้กดเลือกและดาวน์โหลดได้เลย หลังจากเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็กดเล่นใช้งานได้เลย หลังจากเสียบ USB แล้วก็จะขึ้นชื่อและเราก็เลือกเล่นไฟล์ที่เราจะรับชมได้เลย
อุปกรณ์
หลังจากเราเล่นความบันเทิงออฟไลน์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเล่นแผ่น DVD Blu-ray หรืออ่านไฟล์จาก USB ไม่ว่าจะเป็นไฟล์หนัง ไฟล์เพลง หรือดาวน์โหลดต่างๆ ตอนนี้เรามาลองเล่นความบันเทิงแบบออนไลน์ดูบ้าง ว่า PS4 เนี่ยมีอะไรให้ใช้งานอยู่บ้าง เข้าห้องสมุดเลย แอปพลิเคชัน มันก็จะมีให้เลือกต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Spotify หรือแม้แต่เข้าอินเทอร์เน็ตเว็บเบราว์เซอร์ก็ยังเข้าได้ใช้งานได้ เพื่อนๆครับ ทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องเล่น PS4 เนี่ยไม่ใช่มีไว้เล่นเกมเพียงอย่างเดียว ยังสามารถสร้างความบันเทิงอื่นๆอีกมากมายให้กับเรา ติดตามคลิปอื่นๆย้อนหลังทางช่องทาง YouTube บอกเล่า 90 อยากบอก ขอบคุณ สวัสดีครับ